อ่ะ โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ นี่ก็อยู่เกม Minecraft Challenge ห้ามตัดไม้นะทุกคน วันนี้ก็อยู่ใน part ที่ 1/5 กันแล้วนะ ต่อจาก part ที่แล้วเลยเราก็ไม่รู้จะมาทำอะไรกันต่อดีแต่ตอนนี้เหมือนมันจะมืดนะ เดี๋ยวเรานอนข้าวให้มันเช้าก่อนเข้าสู่วันที่ 11เลยนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เดี๋ยวตอนนี้เราว่าเราจะไปสร้างบ้านใหม่ดีกว่า เกี่ยวนิตันจังเลยเอานี่นี่ นี่เด้นี่เด้นี่ เดี๋ยวเราย้ายพื้นที่ เดี๋ยวเราขยายบ้านใหม่ ก็ดอด นี่เราก็ได้ทำการวางโครงไว้แล้วล่ะ นี่เราก็ขุดไปเลยนะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราติดเป็นกระจก เดี๋ยวเราติดเป็นกระจกเดี๋ยวเราไปขุดทรายก่อน เราขุดทรายทำเป็นกระจก
จะไหล เย็นไปไหนบอกว่า
ทรายอยู่ใต้น้ำเลยด้วย ได้อยู่ขุดได้อยู่ ขึ้นไป โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวเราเอาทรายไปเผากันเลย เดี๋ยวเราต้องรอตอนคืนอีกรอบนะเพื่อ รอ creeper เกิดนะ เพื่อเราจะได้เอา creeper นะเอามา หาไม้นะ ใช้ประโยชน์จาก creeper นี่แหละเรา เดี๋ยวเราต่อตรงนี้ใหม่ก่อน คือเวลา creeper ระเบิดมันจะได้ไอ้นี่นะ มันจะได้ถึงที่เราขุดดินแถวบ้านเรานี่แหละ จะปรับพื้นที่ไปในตัวให้มันเท่าๆกัน เดี๋ยวเราปูตรงนี้ให้มันสูงๆหน่อย เพื่อจะได้ล่อ creeper มาตรงนี้ให้มันระเบิดตรงนี้จะได้ โดนไม้เต็มๆ หมดแล้ว พั่วเราก็จะพังเดี๋ยวเราไปครับพั่วใหม่แป๊บนึงนะ ตอนนี้เราก็รอกระจกเผาไปไม่รู้จะพอหรือเปล่าไม่ได้เอามาเยอะด้วย ตอนนี้ก็ต้องใช้สติ๊กอย่างประหยัดนะ นี่เดี๋ยวใช้อันเก่าให้พังก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลอกเนี่ยแถวๆบ้านเราหินเอ้ยดินเอาไปให้หมดเอาให้มันเท่าๆกัน เดี๋ยวร้อยพังแล้ว ไปขึ้นกว่าเดิมพอเป็น ที่ขุดเหล็ก ขุดไปครับขุดไปขุดไปเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน ขุดไปให้หมดเลยตรงเนี้ย โอเคเรียบร้อย ได้ดินมาเยอะอยู่นะ แล้วถมตรงนี้ให้มันเรียบๆก่อน เนี่ยถมแบบมักง่ายไปก่อน เดี๋ยวเราให้ creeper มาระเบิดอีก นี่ปูไว้เราจะได้เดินมาง่ายๆนะ หญ้ามันเยอะเราต้อง พยายามทุบหญ้าออกหน่อยนะมันจะเกะกะ โอเคแค่นี้ก็หมดแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราทุบอุดไปเลยมัน นี่เราจะลงลาวาตายเองนะ เดี๋ยวเราอุดไปเลยแล้วกัน เราก็อย่าไปขุดแล้วกันนะ ครับตอนนี้เราก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากเรากระจกเผาเสร็จก่อนตอนนี้ รอให้กระจกมันเผาเสร็จ ได้แค่นี้เราขอใส่ก่อนเลยแล้วกัน นี่ เรียบร้อยใส่ไป นี่ตรงนี้ก็ใส่เป็นกระจก โอเคเดี๋ยวเราทุบดินออกนะกระจกมันจะหมดแล้วนะ กระจกหมดแล้ว แล้วเราจะเอายังไงเดี๋ยวเราต้องไปขุดใหม่เหมือนไอ้นี่ก็จะหมดแล้วด้วยฐานเธอเดี๋ยวเรา จะต้อง ลงเหมืองเพิ่มซะแล้วล่ะทุกคน เรายังไม่มีไม้ค้าประตูเลย เฮ้ยคราฟได้อยู่ ถือว่าพอคราฟได้อยู่ โอเคครับโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย